ผมถอดโคมไฟออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม น้ำเข้า ไม่มีรอยแตกนะ
น้ำเข้าตรงไหน
นี่ ไม่มีรอยแตกนะ เห็นไหม อ่ะเทก่อน ดูนะ นะ สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Suzuki นะครับ XL7 นะ อันนี้ take 2นะ take แรกแม่งลืมเปิดไมค์นะครับ เรียบร้อย คุยไปซะเยอะเชียว ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว เราพามาดูกันก่อน คันนี้ผมจะเปลี่ยนโคมไฟตัดหมอก เอ้ยไม่ใช่โคมไฟตัดหมอกสิ ผมจะเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยน้ำมันเข้า เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วไอ้ตรงน้ำเข้าผมได้อยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้เราตากทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้มัน ยังไง ให้มันแห้งหน่อย เนี่ยมันมีไอ้น้ำอยู่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะตากให้มันแป๊บตากมันแป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันลงหน่อยนะ เนี่ยเศษหลอดอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ เรามาดูหลอดไฟกันก่อนนะครับ หลอดไฟอันเนี้ย นี่ มันเป็นขั้ว H16 เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในร้านก่อนเมื่อกี้คุยไปรอบแล้วเราคุยอีกรอบก็ได้ <laughs> มาเรามาคุยกันในร้านก่อนเนี่ยผมเตรียมหลอดไฟทิ้งไว้เนี่ยเมื่อกี้ผมถ่ายไปรอบแล้วไหมดันไม่ติดนะ โอเคอย่างนี้ ผมให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ หลอดไฟบนรถนะมันเป็นหลอดขั้ว H16 นะครับสังเกตดูนะ H16 19 วัตต์นะครับ บางร้านเนี่ยเขาไม่มีหลอด H16 เขาก็จะบอกว่าพี่เอา H11 ใส่ก็ได้อันนี้คือ H11 นะครับ H11 H11 ดูนะครับ12โวลต์55 วัตต์นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าหลอดเนี้ย เปิดอันเนี้ยสองหลอด นะเปิดหลอดเนี้ย2หลอดจะเท่ากับเปิดหลอดนี้หลอดเดียว เพราะฉะนั้นโคมไฟตัดหมอกมันจะทนความร้อนได้แค่ครึ่งหนึ่งของหลอดอันนี้นะถ้าเราเอาอันเนี้ยไปใส่ที่โคมไฟตัดหมอกรับประกันนะครับละลายไหม้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหลอด H16 ก็ต้องใส่ H16 นะครับถ้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะหลอดไส้นะแต่ว่าตอนนี้ผมจะเอาหลอดอันนี้ใส่อันนี้เป็นหลอด LED นะครับแบรนด์ IAM นะ นี่ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับก็ยังโอเคอยู่นะแบรนด์ IAM ถามว่าอันนี้มันเป็นขั้ว H11 นะครับ แล้วมาใส่แล้วมันไม่ไหม้หรอหลอด LED นะครับมันจะไม่มีความร้อนที่ตัวชิปหลอดนะครับมันจะมีความร้อนที่ท้ายหลอด นะที่เขามีพัดลมระบายเนี่ยคือตรงนี้คือ heat sink นะระบายความร้อนของชิปหลอดนะครับเนี่ยเขาจะมี heat pipe เข้ามาข้างในแล้วก็มาระบายความร้อนที่นี่เพราะฉะนั้นไฟที่ออกมามันจะไม่ร้อนมันจะไม่เหมือนกับไอ้หลอดพวกนี้ หลอดพวกนี้เนี่ยความร้อนอยู่ที่ขดลวดเห็นไหมครับเนี่ยขดลวดตรงเนี้ยเนี่ยความร้อนอยู่ที่ขดลวดนี่แหละ นะอันนี้ไม่มีความอันนี้ความร้อนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น บางยี่ห้อเขาจะเขียนเลยเขาจะเขียนที่ธงตรงเนี้ย H 9 10 11 16นะแต่อันนี้ก็เขียนแค่11แต่เป็นอันรู้กันว่ามันใส่กันได้นะผมให้ดูด้านหน้าของหลอด H16 ดูด้านหน้า เห็นไหมอันนี้ H11 ดูด้านหน้าเห็นไหม เขี้ยวมันคล้ายๆกันเลยแค่อันนี้มันเยื้องมานิดเดียวเองไอ้ H11 เนี่ยเห็นไหมเยื้องออกมานิดมากกว่านิดเดียวเองนอกนั้นเหมือนกันเกือบหมดเลย มันใส่กันได้อะคือมันฝืนลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่หลอดฮาโลเจนผมแนะนำว่า ต้องตรงเบอร์ นะแต่ถ้าใส่หลอด LED ไม่เป็นไร ถ้าใส่หลอด LED ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวผมจะไปล้วงใส่ก่อนเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูรอบนี้ผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งมันไม่ยาก นี่นะครับโคมไฟเขาอยู่ตรงนี้นะ เรามองจากตรงนี้ลงไปได้เลย เห็นไหมเรามองจากตรงนี้ลงไปได้เลยอยู่ข้างล่างเห็นไหม
ใช่ลงท้าย
นี่อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ
เขา
เนี่ยนะเอามือล้วงมาได้เลยเดี๋ยวผมจะเอามือล้วงลงไปเลย ดูนะ นี่ นะ โอเคเปิดไฟหน่อย นี่ขั้วไฟมีเขียวดำผมว่าเขียวว่าบวก นะที่ตูดมันก็จะมีนะแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วเราลองเสียบเข้าไปก่อน ถ้าไม่ตรงไฟก็จะไม่ติดแค่นั้นเอง เปิดยังเปิดตัดหมอกยัง เนี่ยติดแล้วเห็นไหม โอเคเนาะตอนนี้เราเหลือข้างนี้นะเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่ง นี่เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอากระดาษเข้าไปเช็ดดีกว่าเอาผ้าเช็ดเดี๋ยวไอเศษแก้วมันติดเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดก่อนได้อยู่สังเกตดูดิหลอดมันระเบิดเนี่ยจานฉายเป็นไอ้นี่หมดแล้วเห็นไหม เนี่ยจานฉายเป็นนี่หมดละ เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองอย่างนี้นะ ทำความสะอาดเขาหน่อยไม่รู้ว่ามัน น้ำมันเข้าได้ยังไงนะ แต่ว่ามันไม่มีรอยแตกก็โอเคอยู่
ก็ได้ระดับหนึ่ง
ได้แค่นี้แหละ
อืมมากกว่านี้ไม่ได้
คือทำได้แค่นี้ เช็ดให้ได้แค่นี้
ใช่แรงดันเขาสูง
มีหลายปัจจัยพี่แต่ตรงนี้มันไม่ได้แตกนะ ตัวโคมันไม่ได้แตก
แต่ไม่รู้ว่ามัน
มีเปอร์เซ็นต์ที่ อาจจะเป็นที่ O-ring ท้ายหลอดอ่ะ
อืม
มีเปอร์เซ็นต์อยู่อาจจะเป็น O-ring ท้ายหลอดทำให้น้ำเข้า
แต่มันก็ไม่แน่เผื่อมันจะมีไหนล้าวแล้วเราไม่เห็นอย่างเงี้ยก็ได้
แต่ว่าเนี่ย
คือมันล้าวนิดๆเนี่ย
พยายามดูแล้วไม่เห็นเลย
คือเรายังมองไม่เห็นไง โอเค
อยากรู้ไหมพี่รั่วตรงไหนเอาน้ำก่อเข้าไปเลย <laughs> แล้วดูมันไหลไหม
ยิ่งนานก็อีกอ่ะ
<laughs> อ่ะ อันนี้นะ เมื่อกี้ผมถอดมามันจะมีน็อตยึด3ตัวนะครับเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมีเมื่อกี้ผมไขจากนี้เขาจะมีตรงนี้1ตัวนะตรงนี้1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวก็คือเนี่ยอันนี้นี้แล้วก็อันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมไปไขใส่กัน ใส่เข้าไปเลยนี่ ใส่หลอดเข้าไปเลย นี่นะ เห็นไหม นี่ นะ ผมใส่หลอดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีโอลิงอยู่เห็นไหมเนี่ย ซึบซึบซึบ นี่อยู่งี้ ส่วนมากมันก็จะอยู่ท่านี้ไอหลอดไออันเนี้ย หลอดไฟเป็นงี้เห็นไหม เห็นไหม เวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ สายไฟอยู่ด้านล่างเหมือนกัน
สบายแล้ว LED ไฟน้อย
เห็นไหมครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปล้วงใส่ดูนะเอามุมนี้นะ อันนี้ง่ายครับมันล้วงได้จากข้างหลังเลย นะเราไม่มีปัญหาแล้ว อย่าบังนะเดินซ้ายนะ เห็นไหมดูข้างล่างเห็นไหม แล้วก็เอาเนี่ย น็อตไขเข้าไปเลย ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะเดี๋ยวให้เขาเปิดไฟก่อน โอเคนะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะ ถ้าไม่เปิดไว้เราก็จะไม่รู้นะว่ามันถูกข้างไม่ถูกข้างนะเปิดเลยขยับขยับ จ่อเข้าไปนิดๆไม่ติดก็ดึงออกเนี่ยเดี๋ยวผมเสียบเข้าไปแล้วไม่ติดนะผมดึงออกเลย นะกลับอีกข้างหนึ่งอ่ะ นี่เห็นไหมติดละเท่านี้เป็นเรียบร้อยนะครับวิธีเปลี่ยนหลอดไฟ LED นะครับไฟตัดหมอก XL7 นะ